Baby play me more, play me more, play me more เล่นเล่นกันอีกทีมา I, I, I wanna be your toy. Baby take me more, take me more, take me more.
มาถึงเวลาแล้วคุยเรื่องเพลงกันบ้าง
ครับผม
หลังจากที่หายไปนานเหมือนกันตั้งแต่ซิงเกิลแรกเปล่าๆจนมาถึงซิงเกิลนี้นั่นเองนะระวังติดใจ
ครับ
ทำไมทำไมถึงต้องระวังติดใจ
ติดใจพวกเราไงครับผม พวกเรา V R P สามคนนะครับผม
อืม อ่าเป็นการ
อืม
ก็
เตือนเตือนสาว
ใช่เหมือนแบบ
ใช่
อืม
เป็นสาว play girl เพราะแบบเล่นกันหลายคนแล้วสมมติเล่นกับเราอย่างเงี้ยระวังติดใจเราจริงๆนะ
ๆอืม
อ๋อ
ระวังระวังแบบติดใจเราจนไปหาคนอื่นไม่ได้ประมาณนี้ครับผม
เออตอนแรกจะแบบจะมาแค่เล่นๆไงแต่แบบสุดท้ายติดใจเราหมดอ่ะ
อ๋อแล้ว อืม ปัจจุบันที่มอนี่กี่คนละ เอาเอาจริงๆนะไม่ต้องนับพี่ขอความจริงเลย
อ๋อเอาความจริงเหรอ ก็ไม่ค่อยมีหรอกพี่
มีแต่ผู้ชาย
พี่
เออ
ครับ
ไงพี่พูด
ผมแบบ
อีกเน่นก็ไปแซวเพื่อน
ผมแบบเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไง
อ๋อติดติดมัน
อืมอยู่คนเดียวช่วงกลางวันกลาง
ติดติด
แล้ว
คืนล่ะ
กลางคืนก็มีเพื่อนอยู่ไงเออ
ในไลน์นั่นคือใครที่คุยอยู่อะ
เฮ้ยบ้า
ตัวอักษรย่ออะไร
ฮะ
ตัวอักษรย่ออะไร
ตัวสอนไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่รู้เหรอแล้วเราอ่ะเช่
เออ อ้าว
ผมก็มีแต่ผู้ชาย
อันนี้เนี่ยอยู่กันเองสองคนเนี่ยนะฮะ
อยู่ด้วยกันเองนี่แหละ
เออ
เออนะก็ถือว่าแต่ละคนก็ถือว่ามีสาวๆเข้ามาแหละก็ออกมาเป็นเพลงนี้ระวังติดใจ
ครับ
เนื้อหาเพลงนี้มันเป็นยังไงบ้างครับสามหนุ่ม
ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับผมเหมือนแบบมีผู้หญิงเอ่อที่ชอบ ไปคุยกับผู้ชาย
อืมชอบเข้าไปเล่นๆเข้าไป
ชอบแบบคุยเล่นๆใช
หลายคนไปเล่น
่
หยอด
หลายคนนะแล้วก็มาคุยกับเราปุ๊บ แล้วเราอร่อยจริงอย่างนั้นเนี่ย
เอออร่อยจริง
ในเนื้อในเนื้อเพลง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 ระวังติดใจอย่างนั้นนะครับผม
ติดใจเลยอย่างนี้ เออแล้ว
ทุกรายฮะ
แนวเพลงยังคงคอนเซปต์เป็นแดนซ์หรือเปล่าเหมือนเดิมของ
ใช่ครับผมเพลงนี้จะ
ใช่ครับ
V R P
เป็นแบบ pop dance ครับผมจากซิงเกิลก่อนจะเป็น
อืม
electronic dance นะใช่ไหมอันนี้เป็นใช่ป่ะครับใช่แต่ทางนี้เป็น
อืมอืม
pop dance แต่ว่าคือยังยังให้แบบฟังแล้วสนุกเต้นตามได้เหมือนเดิม
เออ
ครับผม
ใช่ฮะ
ปีเตอร์มีอะไรเสริมรู้รู้สึกคุณจะเริ่มเคลิ้มกับอากาศเย็นๆแล้วตอนนี้
ใช่ใช่พี่ก็เป็นนะ
ใช่ไหมผม
มันเริ่มเคิร์ฟ
ผมเริ่มเคลิ้มเริ่มเริ่มเริ่มแบบเอ้ยมันเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเออนะ
แต่มันดำเลยพี่ ที่นั่งเงียบๆไปคือตาปิดแล้วนะ
เริ่มไปแล้วนะเตรียมตัวนานไหมสำหรับเพลงนี้อย่างที่ได้บอกไปจากซิงเกิลแรกเปล่าๆจนมาเพลงนี้หายไปประมาณเกือบปีกว่าเลยดิ
เออ ใช่ครับผมก็
ใช่ไหม
ก็ระหว่างนั้นเราก็เรียนกันเรื่อยๆเนาะเรียน
ใช่ครับ
อืม
ร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยตลอดแต่ว่าเพิ่งจะมาเตรียมตัวเพลงใหม่เนี่ยก็ประมาณเดือนสองเดือนครับผมแต่ว่าคือซ้อมหนักอยู่ครับเพราะว่าเพลงนี้แบบ
อืม
เต้นยับอะฮะทั้งเพลงอะพี่เหมือนเดิมเลยคือเต้นหนักแล้วยังร้องร้องหนักกว่าเดิมอีก
อืมอืมอืม เหมือนเดิม อืม
ทีนี้ก็คือต้องซ้อมหนักเพราะว่าแบบเวลาไปโชว์แบบทั้งเพลงอะไรเงี้ยก็จะเหนื่อยต้องซ้อมให้โชว์มาดีที่สุดเนี่ยฮะ
อืม เพราะอย่างตอนนั้นเนี่ยตอนเปล่าๆเนี่ยตอนตอนนั้นคุณก็เต้นกันยับเลย
ใช่ฮะ
อย่างปอร์เช่ทำผมสีฟ้านี่เหงื่อไหลออกมา
ฮะ
สีฟ้า
เป็น นึกว่าเอเลี่ยนอะสมัยนั้นอะ
<laughs>
ไหลออกมาแบบฟ้าเยิ้มอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า
ฟ้าทั้งหน้าเลยครับ
เพลงนี้ก็เต้นยับเหมือนกัน
ใช่แล้วฮะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ถือว่ายังเป็นเอ่อบอยแบนด์ที่เต้นยับอยู่ตลอดทั้งร้องหนักเต้นหนักและการเตรียมตัวเนี่ยเตรียมด้านไหนบ้างเพราะว่าอย่างที่รู้อยู่แล้วว่าสามหนุ่มเนี่ยเต้นเก่งอยู่แล้วเรื่องร้องก็ไม่ธรรมดาหนึ่งปีที่ผ่านไปเตรียมด้านไหนหนักที่สุด
ใช่ครับผม อืม
น่าจะเรื่องร้องอะ
ก็เรื่องร้อง
เรื่องเรื่องทั้งคู่แหละ
อืม
คือควบคู่กันอะพี่ เพราะว่ามันต้องทำได้ทั้งคู่อะ
ใช่ฮะ
อืม
ต้องทำให้ดี
เหมือนเหมือนใครขาดตกบกพร่อง
ครับ
โอ้โห
ตรงไหน
you you speak English ไปเลยไหม
ก็ต้องก็ต้องเสริมตรงนั้น สมมุติว่าแบบผมยังร้องไม่ค่อยแข็งก็ต้องร้องต้องร้องเรียนร้องให้มันแข็งขึ้นไปอีก
อ่า อืม
เพื่อให้มันดีกว่าเดิม
แต่ครั้งนี้ปอร์เช่เขาไม่ได้เตรียมตัวแค่ร้องกับเต้นไงพี่
ฮะ
ครับ
ครั้งเนี้ยเออ
เขามีไอ้นี้เอ่อร้องโอเปร่า
มีอะไรเพิ่มมา แรปหรือเปล่า
แรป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 ไม่มี
<laughs> คุณมาร้องโอเปร่าในโอเปร่าสิ
ไม่ได้ครับพี่
เออใช่อย่างที่ได้บอกไปแล้วก็หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าปอร์เช่เนี่ยมีการแรปในเพลงนี้ด้วยคุณเตรียมตัวนานไหม
ที่จริงแรปผมเริ่มสนใจมันมาสักพักสักพักนั่นแหละครับ
ประมาณสองวันนะครับก่อนถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็มวีเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
อันนั้นก็เร็วไป
ก็เพลงใหม่ก็แต่งแรปเองด้วยแล้ว
แต่ง
<laughs> อ่
ก็
แรปเอง
าธรรมดาที่ไหนล่ะ
มัน
มีการไปฝึกจากใครไหมหรือว่ามีการไปสอบถามจากใครเป็นพิเศษ
ออกเพลง ไม่ครับผมก็เอ่อปกติก็ฟังเพลงฮิปฮอปฮะแล้วก็ดูว่าเขาเออเขาแรปยังไงแล้วก็
อ่า โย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 อะไรอย่างเงี้ยไปนะ
มาร้องเองโยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มาฝึกเองร้องเองเนี่ยครับผม
โย
เออยากไหม
ก็ยากยากอยู่ครับผม
อืมไหนลองสักนิดนึงดิท่อนแรปของคุณ
เอ่อจะดีแต่พี่
ดีเลยครับลองเลยครับ
<coughs> ขอบีหน่อย อ่า
ไม่ได้หรอกเอาร้องไม่เถอะร้องไม่เถอะ
It's time for me to be with you อยากเล่นใช่เปล่าไม่บอกก็ รู้อยากให้คิดดีๆก่อนที่ผมจะไป
Yeah yeah
Don't tell me that you don't have no clue One look at us we're not some boys too นับสองให้ผมต้องคอย three Stay still and let's enjoy play with me cause I wanna be your toy
อ๋
ครับผม
ๆเออเอาสิเอาส
อ
ประมาณ
นี่
ิ
นี้ฮะ
แต่งเองด้วย
แต่งเองด้วยครับ
ตอนนั้นมีเวลาหลังจากที่ฟังเพลงที่เป็น demo ออกมาเนี่ยเราฟังไปสักพักหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะไปอัดร้อง
ฮะ
เรามีการแบบเตรียมท่อนแรปนานไหม
คือตอนแรกเนี่ยเออเหมือนจะเป็นทำนองแล้วก็ร้องมาก่อนครับผมแล้วก็
อืม
ผมไปบอกเขาว่า
มันจะมีดนตรีห้องที่ว่างอยู่
ใช่ผมก็บอกว่าขอใส่แรปได้ไหม
อ่า
อ่าผมก็เลยแบบลองแต่งดูแล้วเขาก็โอเคครับผม
แล้วเพื่อนก็มีการปรึกษากับเพื่อน
ปืมีบอกมีบอกเพื่อนว่าแบบเออเดี๋ยวแรปท่อนนี้นะ
ๆอืม
ครับผมแล้วก็แบบเลยแบบส่งให้ฟังดูบ้างว่าโอเคหรือเปล่าว่าอะไรหรือเปล่าก็เลย
อ่า
แก้รอบเดียวผ่านเลยพี่
โอเค
ผ่านเยอะผ่านเลย
เออ
แต่แก้ทั้งท่อนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นิดหน่อยนิด
ไม่ใช่
เอออ่ะอย่างปีเตอร์ไหนคุณลองแต่งแรปสดเลย
หน่อย
เดี๋ยวจะบินให้
อากาศมันเย็นยังไงว่าไปเร็วๆตอน
อากาศวันนี้เหมือนช่างแสนเย็น ไม่ได้เลย ไม่ได้ตอน
อ่ะเมื่อกี้แรปกันไปเรียบร้อยแล้วปีเตอร์ก็แรปอากาศเย็นๆของเขาไปเรามาพูดถึงคอนเซปต์ชุดกันบ้างดีกว่า
ฮะ
ในซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างชุดคอนเซปต์ของเรา
ก็จริงก็ยังคงความเป็นแบบ วัยรุ่นเนาะของพวกเราเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีแบบ
ใช่
ความสบายแล้วก็แต่งตัวในตามสไตล์ของแต่ละคนอะพี่คือปกติแล้วเนี่ยเราแต่งตัวยังไงอะทางกามิเนี่ยเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้กับชุดที่เป็นชุดคอนเซ็ปต์
อืม อืมอืมอืม
ไปประยุกต์
หมดเลย
อื
ใช่ครับ
ม
ใช่ไป adapt กับชุดคอนเซ็ปต์หมดเลยฮะก็คือ
ก็คือดูที่การชื่นชอบในการแต่งตัวของเรา
ใช่แล้วก็บุคลิกของแต่ละคนด้วยฮะ
ครับ
อ่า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 
อย่างปีเตอร์เนี่ยเป็นแบบกีฬาใช่ไหมเสื้อผ้านี่แบบใส่ไปเล่นกีฬาได้เลยพี่
เป็นสปอร์ตเลยลงไปเตะฟุตบอลได้เลย
ใช่แต่กีฬาเมืองหนาวนะ
ครับกีฬาเมืองหนาวอะ
แกเมืองหนาว
ทุกคนแบบเสื้อคนละสองชั้นสามชั้นหมดเลยฮะ
โหแล้วตอนเต้นนี่อากาศก็ร้อนสิครับ
โอ้ย
อย่าพูดถึงฮะ
ร้อนแน่นอนแต่เราค่อยไปพูดถึง เอ็ม วี ช่วงหน้าแล้วกันแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นเห็นบอกว่าในซิงเกิลนี้ครับภาพที่ปล่อยออกมาครั้งแรกนะครับในซิงเกิลนี้ภาพโปรโมทเนี่ยมีเจ้าเซกเวย์อยู่ในภาพนั้นด้วย
ครับ
ใช่ครับผม
เจ้าเซกเวย์ก็คืออธิบายก่อนคือจะเป็นเจ้าล้อสองสองลูกเนี่ยสองข้างแล้วก็จะมีที่ยืนอยู่
ครับ
แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าถอยหลังเอียงก็จะหมุนไปอะไรแบบนี้
ฮะ
ใช่
ทำไมถึงเอาเจ้าเซกเวย์เข้ามาใช้ใน เอ็ม วี เพลงนี้หรือว่าใช้ในเพลงนี้
มันแปลกใหม่ดีอะพี่เพราะว่า
ฮะ
เราไม่ได้แค่เล่น Segway อย่างเดียวนะครับเราเต้นบน
อืม
Segway ด้วยครับผม
อ่า
ซึ่งก็
ยาก
ยากครับผมเพราะว่าต้องทรงตัวครับ
ปีเตอร์ซ้อมปีเตอร์ซ้อมไม่นานปีเตอร์เก่ง
ใช่ผมเก่งอยู่แล้วไงพี่
ใช่ปีเตอร์แบบคือวันแรกปุ๊บปีเตอร์ได้หมดเลยฮะ
ใช่พี่
อะไรได้ครับ
ทุกอย่างฮะ
เล่นได้เลยปีเตอร์เก่งมาก
เล่นได้เล่นได้
เออและอีกสองคนล่ะฝึกนานไหม
ก็ ใช้เวลาฝึกอยู่เพราะว่าเหมือนเราต้องเล่นไอ้นั่นเนี่ยไอ้เจ้าเซกเวย์เจ้าเซกเวย์
เซกเวย์เซกเวย์ เล่นไอ้นั่นเดี๋ยว
และ
ไม่ในนั่น
คิดชื่อไม่ออก
เล่นไอ้นั่นแล้วแล้วมือคุณหน่อยเล่นไอ้นั่น
ไอ้ไหนไอ้ไหน
ไอ้ล้อล้อ
มือคุณมาแบบเนี้ยเออ
เล่นไอ้ตัวเซกเวย์ให้
อ่า
อ๋อจับล้อสองข้างอ่ะ
ใช่ให้มัน ให้มันเป็นส่วนเดียวกับร่างกายครับผม
ใช่
เพราะเราต้องแบบ
เออ
ส่วนเดียวกับร่างกาย
มี move มี moving มี moving กับมัน
เออ
เราใช้เวลาฝึกนิดนึงฮะ
ใช่
แต่หลังๆก็โอเคแล้ว
ชิน
ก็คือช่วงแรกๆคือเวลาจะไปกินข้าวจะลงบันดงบันไดคุณก็ใช้เจ้าเซกเวย์ลงกึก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 ไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปื้มพี่ปื้มไปมหาลัยจด ขี่เซกเวย์จด
เออจดเลคเชอร์อยู่อาจารย์ครับผมตรงนี้ว่ายังไงครับอะไรอย่างงี้
จริงๆอยากทำนะพี่แต่ว่าอาย
นะ เฮ้ยเราอย่าไปอายดิ
ไม่กล้าไม่กล้า
เมืองนอกเขายังทำกันเลย
ผมไม่ไหวถ้าไปคนเดียวนี่แบบอยู่ดีไปวิ่งวนเซกเวย์แล้วคนมองผมไม่กล้านะแต่ถ้าอยู่สามคนน่ะเข้าวันนั้นเราเข้าตึกใช่ไหมพี่
เออ แบบคุณก็เข้าไปเป็นบอยแบนด์สามคนเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่เข้าไปเรียนที่ที่ที่ตึกอ่ะก็เซกเวย์ไปคนละอันคนละอัน
อ่า เออเออนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ได้ลองกันไปนั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงท่าเต้นก่อนละกันนะก่อนที่ไปพูด เอ็ม วี ช่วงหน้าเนี่ยท่าเต้นเห็นบอกอย่างที่บอกเต้นบนเซกเวย์ท่าเต้นบนเซกเวย์เนี่ยมันต้องเต้นยังไงใครเป็นตัวแทนดี
ปีเตอร์ดีกว่า
ครับ
อ่ะปีเตอร์
เนี่ย
ผมได้
เลย
ยากสุดครับปี
ได้ครับได้ครับ
เพราะปีเตอร์หล่อและเก่งมาก
เตอร์ฮะ
เอาเป็นท่อนไหนอันนี้
ครับผมเก่งครับ
ท่อนฮุกเลยฮะ
ท่อนฮุก
ได้ครับผมขอบีดครับขอบีด
ท้ายสุดท้ายของเพลง
อยากจะขอลองดี
ให้มันรู้กันที่ให้เธอ test ฟรีฟรีไม่ว่า
ว่า
ระวังไว้ดีๆแล้วนี่มันต่างจากเต้นปกติยังไงครับเนี่ย
อาจจะเจอของดี
ก็มันมี Segway แต่
อ๋อ
พี่ภาพ
ผมไม่มี Segway
อ๋อ
ตัดเดี๋ยวพี่ตัดต่อเสียงไปใส่ข้างล่างก็ได้
เออเดี๋ยวต่อไปต่อต่อไปซีจีไป
คือคือไอไอไอที่คุณเหยียบเหยียบเนี่ยคือมันจะเป็นเซกเวย์
ใช่
ใช่ครับ
หมุนตามไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ได้ครับผม
ใช่ครับถูกต้อง
จริงเหรอแล้วไอเวลาคุณเลื่อนหน้าที่เหยียบเท้าขึ้นหน้าอย่างเงี้ย
ก็ Segway มันก็จะเลื่อนขึ้นหน้าอย่างเงี้ยพี่แล้วก็แล้วก็เลื่อนอีกฝั่ง
ใช่
โอ้โห มันก็ดูยากกว่าปกติดิถ้างั้นอ่ะ
ยาครับวันถ่ายยังมียังมีบางคนล้มจากเซกเวย์เลย
ใช่ครับคนที่พูดแหละครับ
ไม่คือตอนนั้นเซกเวย์มันไม่ดีครับพี่
นะ เออนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยในประเทศเราเนี่ยยังไม่เคยมีใครเต้นแน่นอนบนเซกเวย์แบบนี้ทำถ่ายทำออกมาเป็น เอ็ม วี เอาไปเดี๋ยวช่วงหน้านะครับอย่างที่บอกไป เอ็ม วี เนี่ยปล่อยออกไปละหลายคนก็จะได้ชมกันไปละเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะลึกกันต่อที่ เอ็ม วี แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
Yeah.
อยากจะขอลองดี ให้มันรู้กันที ให้เธอ test ฟรีฟรีไม่ว่า ระวังไว้ดีดีๆอาจจะเจอของดี แบบไม่เหมือนใครมีถ้าเธอจะเอาจริงก็มา Baby play me more.